สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ วันนี้ส้มพามากินนี่ค่ะ หมากม่วงค่ะพี่น้อง หมากม่วงกับแจ่วปลาแดกค่ะ เห็นบ่ค่ะแจ่ว นี่ค่ะหมากม่วงสับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส้มๆค่ะ ยามเที่ยงค่ะ คือสีส่วงคักค่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาค่ะ มากินมะม่วงนำกันค่ะ อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว อยู่ทางต่างประเทศค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ กินส้มมะม่วงค่ะ เเจ่วปลาแดก มาค่ะ กินนำกันเลยค่ะ ดอกไม้นี่เอามาตกแต่งให้มันเป็นสีสันซื่อๆเด้อค่ะพี่น้อง มาค่ะ น้ำลายไหลล่ะค่ะ <laughs> นี่ค่ะ แจ่วมันเห็นบ่ค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ แจ่วปลาแดกค่ะ ส้มเฮ็ดแจ่วพริกสดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ อยากคักค่ะ ส้มนี่ อยากแฮง แจ่วเหนียวตุ้ยๆเลยค่ะ บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดแจ่วให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อค่ะ อยู่ทางบ้านสุผู้สุคนค่ะ ฝนตกน้ำท่วมบ่ค่ะ อยู่ทางจังหวัดน่านนั่น น้ำท่วมเลยค่ะพี่น้อง น้ำล้นแม่น้ำน่านค่ะ น้ำท่วมคักเลยค่ะ ท่วมฮอดชั้นสองพู้นค่ะ มิดหลังคารถเลยล่ะค่ะ ดีแต่ว่าหม่องส้มอยู่นั้นบ่ท่วมค่ะพี่น้อง แจ่ว แต่ว่าบ้านญาติๆกันนั่นท่วมคักค่ะ เผ็ดอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ นี่ค่ะ ส้มเอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็สิว่า แจ่วค่ะ แจ่วเหนียวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาค่ะ กินนำกัน อยู่สวนคือเก่าค่ะพี่น้อง มันก็สิมีเสียง สัตว์ป่าแหน่เด้อค่ะ ส่วงคักค่ะ เผ็ดค่ะพี่น้อง มาค่ะ นี่ค่ะ กินนำกันหลายๆคนก็สิแซ่บคักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แจ่วเหนียวดีขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มก็สิว่าแจ่วค่ะ แจ่วเหนียวๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะ มาค่ะ กินนำกัน ส่วงคักค่ะ เผ็ดค่ะพี่น้อง มาค่ะ นี่ค่ะ กินนำกันหลายๆคนก็สิแซ่บคักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แจ่วเหนียวดีขนาดเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มาค่ะ กินนำกันค่ะ แซ่บคักค่ะ ส่วงเลย ส้มคักค่ะ ค่ะ ฝนลงเม็ดมาแล้วค่ะพี่น้อง ปอแปะปอแปะมาอีกแล้ว เผ็ดค่ะ แจ่วบักพริกสดค่ะ พริกสดแดงค่ะ ใส่ปลาแดกบัดนี้ใส่น้ำตาลค่ะ นี่ค่ะ เพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะพี่น้อง โอ้เผ็ดละค่ะ เอาอีกจักอันก่อนค่ะจักคำก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ ส้มเผ็ดสะใจค่ะค่ะ ส่วงค่ะค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่เด้อค่ะ ติดตามกันต่อไปเด้อค่ะพี่น้องว่าคลิปหน้าส้มสิเอาเมนูหยังมากิน มาพาพี่น้องกินค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กันต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้อง ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ